นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูธีรวัฒน์ดอนอาจเช่นเคยนะครับในการเรียนออนไลน์ของพวกเรานะครับ ในวิชาพละศึกษาเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์ที่แปดนะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้คุณครูก็ยังมากับคุณครูฝึกสอนหนึ่งท่านนะครับ
สวัสดีครับ ครูชื่อวรชาติ รัตนวิเชียร ชื่อเล่นครูอิฐ
สำหรับกิจกรรมในการเรียนในสัปดาห์นี้นะครับของเราก็ยังอยู่ในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วของเรา ได้เรียนรู้ทักษะการฝึกนะครับสองมือล่างไปแล้วนะครับหรือการ under เองนะครับ สัปดาห์นี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่แปดนะ เป็นการเรียน ทักษะนะครับการใช้ทักษะเล่นลูกด้วยสองมือบนนะครับหรือการเซตนะครับ การเซตก็จะประมาณนี้นะครับนะครับนักเรียนก็พอจะนึกภาพออกนะครับ นักเรียนลองไปดูคลิปวิดีโอในการฝึกนะครับว่ามีรูปแบบในการฝึกแบบไหนบ้างนะครับลองไปชมครับ
อ่าเรามาดูแบบฝึกแรกนะครับ อ่าเซตหนึ่งครั้งใช้มือจับหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มจนกว่าเราจะชำนาญนะครับ อ่าเรามาดูท่าทางนะครับ วิ่งมาด้านหน้าแล้วก็เซตนะครับ จากนั้นถอยหลังเซตนะครับ มาดูมีลูกบอลนะครับเซต จากนั้นถอยหลังนะครับ เซตอีกหนึ่งครั้งนะครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนครับหลังจากที่เรียนดูคลิปวิดีโอในการฝึกนะครับคนไหนถ้ามีเวลาว่างนะครับหรือมีลูกพอจะมีลูกบอลนะครับในการฝึก ก็ลองฝึกดูนะครับตามคลิปวิดีโอในการฝึกนะครับแบบฝึกก็ครูก็ สาธิตไว้ให้ดูแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เช่นเคยนะครับสุดท้ายก็ยัง ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับมีเวลาก็ วิ่งออกกำลังกายในบ้านนะครับรอบๆบ้านขยับขยายร่างกายนะครับให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับไปไหนก็สวมใส่แมสตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเรียนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปครับสวัสดีครับ